สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำปักหลังแล้วนะคะของเดือน ตุลาคม 2563 นะคะ ซึ่งแป้งจะเปลี่ยน อาจไม่ได้เปลี่ยนอาจจะมีอะไรแบบว่าพิเศษขึ้นมาก็คือว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในเดือนมกราก็จะเอาเดือนมกราขึ้นมาทำนายก่อน ถ้าอยู่กุมภาก็จะกุมภาทำนายก่อน นะคะ แต่น่าจะเริ่มโครงการนี้ปีหน้าแล้วกันเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งน้อยใจ ปีหน้าจะเริ่มโครงการนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปีหน้าถึงเดือนธันวาเราก็จะให้เดือนธันวาก่อนเลยนะคะ ราศีที่เป็นวันเกิดเหมือนกับเป็นการให้ของขวัญนะ โอเคค่ะ มาขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีธนูค่ะ Sagittarius นะคะ ไพ่พลังงานของชาวราศีธนู ลัคนาธนู โอ้ The Death Oh my god The Death บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เดี๋ยวคืออะไร พาหมองงกันดิพาหมองงเลยนะทุกคน Death ธนู คุณจบ จบ ชีวิตคุณกำลังเริ่มต้นใหม่ พลังงานของคุณคือจบ มันจบแล้วอ๋อเดี๋ยวร้องเพลงละ เอ๊เจออะไรกันมาคะเนี่ย ชาวราศีธนูลัคนาธนูอ่ะคุณเจออะไรมา The Tower ค่ะ คุณจบและเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับชีวิตของคุณ นะคะ Knight of Cup The Tower ค่ะ สถานการณ์นี้เหมือนคุณ ถูกล่อหลอก ลวงหลอกจิตใจมาเนิ่นนานแล้ว แล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบกระทันหันประมาณว่าจิตใจของคุณชั่งน้ำหนักได้แล้ว แล้วมีเหตุผล support พอกับเรื่องนี้เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันจบ คุณจับได้ว่าคุณมีใครคนหนึงไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีกี่คนก็ตาม แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์ต่อทุกๆความสัมพันธ์ที่มี แต่อีกคนหนึ่งไม่ทำตามนั้น นะคะ คุณก็เลยจบ โอ้ my god เจ็ดดาบขึ้นมา แล้วคุณเจออะไรกันมาอีกชาวราศีธนูลัคนาธนูอะธนูเนี่ยนะ บอกเลยว่า จุดอ่อนคุณอะมันไม่ใช่จุดอ่อนหรอก คือลักษณะของ Sagittarius คือรอเก่งรอได้ อดทน นะคะ แต่ถ้าหมดใจ หมดไปเลย ไม่หันหลังกลับแล้ว นะคะ Two of Wands คุณจบแต่เขาไม่จบถูกไหมสถานการณ์ที่เจอคุณจบแต่เขาไม่จบ The Magician มาเลย เขาพยายามจะกลับเข้ามา พยายามทำดี พยายามทำตัวน่ารักนะคะสองไม้เท้านะคะ พยายามส่งสารอะไรบางอย่างเหมือนกับผมรอคุณฉันรอเธอนะคะ The Magician นะคะ เขาพยายามจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อรักษาคุณเอาไว้นะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเจออะไรกันอีกค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู นะคะ Seven of Cups จากที่ไม่เคยพูดเรื่องของ อนาคตนะคะ Ten of Cups พูดเรื่องครอบครัวพูดเรื่องอนาคตเข้ามาเลยนะคะเป็นเหตุผลโยงเข้ามาเลยว่าจะอย่างนี้นะอย่างนี้นะนะคะแต่นี้ในกรณีบางคนบางท่านเขาก็ลุกขึ้นมา reaction ในรูปแบบที่เขาพอทำได้ นะลุกขึ้นมาพูดอะไรบางอย่างที่คุณถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อาจจะยังไม่มีในเรื่องของอนาคตอะไรใดๆนะคะไพ่ บอกว่าระวังเขาจะแค่ขายฝันนะ อ่ะ แต่ในบางคนบางท่านนะใจเย็นๆนะอาทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ Four of Cups อ่ะมันเป็นภาวะที่เหมือนว่าธนูในบางคนบางท่านตัวคุณเองก็มีคนที่ดีๆอีกคนหนึ่งอยู่ข้างๆแต่มันเป็นคนที่ไม่ถูกใจคนที่ใช่ก็ดันไม่รักแต่คนที่เขารักดันไม่ใช่ไม่ถูกใจ คุณเลยอยู่ในภาวะที่เบื่อเบื่อหน่ายๆลักษณะคุณเหมือนอยากเสียสละด้วยนะ เสียสละแบบว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับอีกคนที่เขาโอเคกับคุณอะที่เขาดีกับคุณอะนะคะ สถานการณ์นี้ มี เจ็ดดาบคืออะไรขออีกใบหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวบอก นะคะ Five of Pentacles ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เกิดปัญหาเนี่ยมือที่สามหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดปัญหาเนี่ยดูเหมือนเขายังไม่มีท่าทีที่จะ reaction อะไรใดๆนะคะเพราะว่าทางฝ่ายที่เขาทางคนของคุณเนี่ยที่เขาทำปัญหาไว้เนี่ยเขาพยายามที่จะ balance เอาไว้อยู่นะคะ balance ความสัมพันธ์เอาไว้อยู่พยายามประนีประนอมไว้ทั้งสองฝ่ายนะคะซึ่งตัวคุณเองอ่ะมีอยู่เกือบ ก่อนที่คุณจะจบอ่ะก่อนที่คุณจะ dead เนี่ยนะ ก่อนที่คุณจะได้ คุณให้โอกาสคนนี้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมทำให้สำเร็จอย่างที่คุณ ต้องการ อ่ะคุณบอกเงื่อนไขอะไรไปแล้วแต่เขายังไม่ทำคุณเลยจบจริงๆ คราวนี้จริงๆของคุณคือจริงเลย เงียบจริงเลยอ่ะ เงียบจริงๆเลยค่ะ ถ้าคุณยังไม่จบสถานการณ์ยังไม่จบใจคุณจบแล้วตอนนี้คุณเงียบเลยอ่ะ ใจจบแล้วพอแล้วนะคะ ทีนี้มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูจ้ะ The Hangman ค่ะไปไม่ถูกเหมือนกัน เขาไปไม่ถูกเหมือนกัน Five of Wands ค่ะสองจิตสองใจยังไงก็เลือกไม่ได้ นะคะ Page of Wands เขารู้ดีเพียงแค่ว่า เขาต้อง balance เห็นไหมล่ะบางท่านคุยชาวราศีธนูลัคนาธนู นะ Temperance ยังไงเขารู้ดีแค่ว่าเขาจะต้อง balance ความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้ให้ได้ นะคะ แต่เขาจะทำเหมือนแบบลักษณะทำเหมือนแบบถูๆไถๆไปอะพยายามทำไปไม่รู้ทิศทางเหมือนกันว่าจะต้องทำแบบไหนแต่คนคนนี้ปากแข็งอย่างหนึ่งไม่ยอมรับผิดไม่ยอมรับอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะไม่ยอมรับอะไรไม่ยอมรับในความสัมพันธ์ ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเพราะเขาผิดคนเดียวหรือไม่ เขาจะใช้หลักการและเหตุผลอะไรบางอย่างพูดขึ้นมา เพื่อให้ตัวเองดูดีแล้วก็กลับมา เพื่อให้เขาตัวเขาดูดี เป็นการที่จะได้ดึงคุณกลับมาได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ Sagittarius The Lover ค่ะ บางท่านคุยชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ แล้วก็ Five of Cups Eight of Wands Six of Wands อีกใบหนึ่งค่ะ Nine of Swords อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง King of Pentacles ต้องอีกใบแล้วล่ะ <laughs> ยังไม่จบเลยอ่ะนะคะ อ่ะ Six of Cups ค่ะ แน่นอนค่ะ คุณตัดจบ แต่เขากลับมาไพ่มายืนยันสองใบเลย Six of Wands แล้วก็ Six of Cups เนี่ยนะคะ Oops นะคะนะ ยังไงเดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะเขาจะกลับมา สถานการณ์เป็นแบบนี้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับมีใครคนหนึ่งเข้ามาเป็นตัวที่ทำให้คุณกับเขาเป็นเหมือนทางแยกนะคะ มีปัญหาอะไรบางอย่างอ่ะปัญหาเรื่องมือที่สามหรือใครใดๆบุคคลอื่น มันเป็นทางแยกที่ทำให้พวกคุณนั้นต้องห่างกัน ต้องจบ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว เราเคยให้โอกาสก่อนที่จะไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าเขาจะ พยายามพูดหรือทำอะไรบางอย่าง ส่งสารแปดไม้เท้าค่ะ ถ้าคุณบอกว่าบล็อกทุกอย่างแล้ว ยังไงเขาก็จะเข้าหาทางมาสักทางแน่ๆ เพื่อต้องการส่ง message หรือว่าอะไรบางอย่าง ให้คุณได้รู้ ถ้าไม่มีการติดต่อแล้ว เขาก็จะโพสต์อะไรหน้าไทม์ไลน์ของเขา เพราะเหมือนเขารู้ว่าคุณจะต้องเข้ามาส่องหรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ มันมีอะดวงมันยังไม่จบกัน เขาจะมีการสื่อสารส่งสารอะไรบางอย่าง มาสู่คุณ นะคะ มาสู่คุณ แล้วทำให้คุณได้รู้นะ ว่าแบบว่าความสัมพันธ์นี้เขาเป็นอย่างนี้นะเขาอย่างนี้นะ แต่เขาจะ เอาคุณกลับไปในทำนองที่ว่าเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรมากขนาดนั้นประมาณนี้เหตุผลที่เขาจะพูดนะคะเพราะไพ่ Six of Wands ออกบอกว่าเขายังมีอีโก้ของเขาเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้คือเหมือนต่างคนต่างมีอีโก้ แล้วมันจะ down นะคะ Knight of Swords พวกคุณจะ down พวกคุณจะเครียดนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เป็นสงครามเย็นอีกนั่นแหละ ที่แป้งพูดบ่อยๆ สงครามเย็นกลับมาอีกแล้ว นะคะ แต่ในใจไพ่รู้ดีต่างคนต่างก็ยังมีความ รู้สึกดีๆ ต่อกัน แต่สุดท้ายแล้วไพ่ก็ออกมายืนยันว่า คุณมีสถานการณ์ที่จะต้องได้กลับมาหามาเจอกันแน่ Six of Cups มีค่ะ มี Six of Cups มีเหตุการณ์ที่พวกคุณจะได้กลับมาหากันแน่ มีการได้กลับมาหากันแน่ๆนะคะ เหตุการณ์นั้นคืออะไรขอขยายให้อีกนิดแล้วกันนะ Three of Swords Eight of Swords Ten of Pentacles โอเค เหมือนเขาไป เจอเหตุการณ์ของความสัมพันธ์ที่ผิดหวังมาแหละนะคะ ออกแนวว่า คิดได้ว่า คุณคนที่อยู่ในความทรงจำนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขายังไม่ไปไหน ไพ่บอกว่าเหตุการณ์ที่พวกคุณจะได้กลับมาคือพวกคุณ มันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนจะทะเลาะกันอะทะเลาะกันแล้วเป็นเหตุที่ได้ให้ได้กลับมาคุยกันอะนะคะ เหตุการณ์นั้นอะนะคะ แล้วเขาเองก็ไปเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจไม่ดีกับอีกฝั่งหนึ่งมาด้วย ก็ทำให้นึกถึงคุณ แล้วไงเขาก็ต้องหาทางกลับมาเหมือนกลับมาทะเลาะกันแบบทะเลาะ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 กันเสร็จปุ๊บเหมือนหนังซีรีส์ในเกาหลีแบบทะเลาะทะเลาะทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ ให้อภัยกันกอดกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จะจบที่ตรงนั้นนะ ตบจูบไปเนี่ยจำเลยรักว่า เจ็บแค้นคือกอดโทษฉันใหญ่ เปิดอีกช่อง cover เพลงอะฉันทำอะไร ให้เธอคือคุณ ใช่ไหมเพลงร้องงี้ป่ะ ใช่ฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญ พอค่ะ ต่อกันที่ อย่าเพิ่งรำคาญนะ หมอก็เปลี่ยนลุคใหม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยนะคะทำให้มีชีวิตชีวาค่ะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ การงานค่ะหนึ่งใบของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะจ๊ะ Ace of Pentacles ค่ะใครเอาคนตกงานก่อนนะ ช่วงนี้จะพยายามพูดเรื่องนี้ให้มากๆนะคะ คนตกงานจะได้งาน คุณกำลังจะได้งาน เป็นงานที่วิ่งเข้ามาหาคุณค่ะนะคะ ทิ้งเรซูเม่ไว้ที่ไหนเขาจะติดต่อกลับมานะคะ ติดต่อกลับมาหรือบางคนนะญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายคุณนี่แหละ แต่มันมาทางแนวโน้มว่าครอบครัวภรรยาสามีหรือใครจะเป็นคนติดต่องานเอามาให้คุณนะคะ หรือแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นคนนำพางานมาให้คุณ นะคะ ส่วนงานโดยทั่วไปของคนที่มีงานของคุณอยู่แล้ว คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคุณมีโอกาสที่จะได้ขยายงานของคุณเพิ่มขึ้นไปอีกนะ หรือมีการปรับปรุงซ่อมแซมร้านไหมหรือว่าแต่มันไม่เชิงซ่อมแซมไพ่ที่ดีอะนะหนึ่งเหรียญกับอีก สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นการขยาย อะไรให้มันประสบความสำเร็จ หรืออีกกรณีหนึ่งนะสี่ไม้เท้านะ ที่เคยทำนายประสบการณ์นะ คุณมีโอกาสได้รับพิจารณาในการเลื่อนตำแหน่งนะ ถ้าใครอ่ะมองว่าปีนี้จะได้เลื่อนตำแหน่งไหมใน3เดือนสุดท้ายเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับพิจารณาในเรื่องของตำแหน่งนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ ในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะอู้ The Empress ที่สุดละ The Empress การเงินดีค่ะ อุดมสมบูรณ์เลยล่ะไพ่ The Empress เนี่ยเขาเป็นเทพที่แบบอุดมสมบูรณ์อ่ะมีทุกอย่างพร้อมสิ่งที่คุณคิดเอาไว้พร้อมอยากซื้อบ้านมีโอกาสที่จะได้ซื้ออยากซื้อรถมีโอกาสที่จะได้ซื้อวางแผนเอาไว้ แป้งว่าพลังงานของคุณในการที่คุณจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บางทีในบางท่านบางคนถ้าเป็นรักซ้อนอ่ะ มันเป็นเรื่องของการที่ทำให้สิ่งของคุณกลับมาครบ5ข้อเหมือนกันนะ แล้วสิ่งดีๆอื่นๆมันก็ชวนที่ทำให้แบบเข้ามาด้วยเห็นไหม นะคะ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะประมาณนั้นนะอ่ะโอเคค่ะทีนี้นะคะมา ดูกันต่อในเรื่องของคำแนะนำแล้วก็การขยายเรื่องของคนโสดนะคะคำแนะนำแล้วก็การขยายเรื่องคนโสด การเดียนนะ ไพ่บอกชัดเจนเลยว่าถ้าคุณเพิ่งโสดหรือโสดมานานแล้วไม่ต้องห่วงคนเพิ่งโสดก่อนนะ คุณหายแน่นอน คุณไม่จมทุกข์ไม่ตาย ไม่เป็นโรคซึมเศร้าExpress your love สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลเขาโอบกอดคุณไว้อยู่ค่ะ เขายังโอบกอดคุณเอาไว้อยู่ยังเมตตาต่อคุณอยู่ นะคะแต่ถ้าใครเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรแล้วเนี่ย มันก็เกิดจากหลายอาการแต่เป็นว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใดๆโอบกอดคุณไว้อยู่ นะ มีใครคนใหม่หรือยัง The Hermit ยัง Hermit ก็รู้อยู่บางท่านคุยชาวราศีกันลัคนากัน มีแต่เพื่อน นะคะ ยังอยากอยู่คนเดียวและยังไม่มีใครเข้ามานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะกับ คนสถานะไม่ชัดเจน Quiz time Quiz time take some quiz time rest past life relationship ค่ะ สถานะไม่ชัดเจนเพิ่งจบปะแล้วก็ห่างกันไปแต่เดี๋ยวก็กลับมานะ ไพ่บอกว่า มันยังมีการสื่อสารมันยังมีสัญญาอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์ตรงนี้แต่คุณไม่ต้องไปคิดอะไรถึงตอนนั้น คุณให้มองไปด้านหนึ่งว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณกับเขาห่างกันอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ย ได้คิดทบทวน ได้หาบทเรียนกับความสัมพันธ์นี้ ว่าคุณจะไปยังไงต่อ เก็บเวลาที่คุณว่างอยู่กับการที่ไม่มีเขาอยู่เนี่ยเป็นการทบทวนตัวเอง คุณจะได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆตัวคุณต้องการอะไร นะคะ ขอเปิดเพิ่มไป Nine of Swords ใช่เลยอ่ะพลังงานเด่นมากกับสถานะไม่ชัดเจนคุณไปรู้ว่าเขามีอีกคนอะไรอย่างนี้ป่ะ นะคะ คำแนะนำ Seven of Wands แค่อย่าทะเลาะกับตัวเองก็พอ นะคะ ใช่ไม่ใช่แบบไหนอะไรยังไง นะคะ ให้หาเหตุผลมาชั่งน้ำหนักกับตัวเองดีกว่าว่า ถ้าคุณตอนนี้คุณอาจจะมีคำถามว่าทำไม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 อะไรอย่างนี้ใช่ปะไพ่เหมือนกับว่าให้คุณหยุดตั้งคำถามอ่ะ หยุดทะเลาะกับตัวเองเห็นไหมเขาทะเลาะกันเห็นไหมหยุดทะเลาะกับตัวเองหยุดตั้งคำถาม ว่าอะไรทำไมยังไง ในเมื่อ อีกคนนึงเขาไม่ยอมตอบการตั้งคำถามไปก็มันก็ไม่มีประโยชน์ กับการที่เราต้องตั้งคำถาม ถ้าอีกคนนึงเขาไม่พูดไม่ตอบอะไร นะคะ มันจะทำให้เราทะเลาะกับตัวเองเปล่าๆด้วยนะ อ่ะต่อกันที่คนมีคู่จ้ะชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะคนมีคู่ Divine Passion ต้องอันนี้ก่อนสิคนมีคู่ ขอสถานการณ์ขยาย อุ้ยคนมีคู่ก็ห่างเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะคนมีคู่ก็เลิกก็ห่างเหมือนกันแต่ไพ่ออกมาค่ะ Reconciliation เดี๋ยวกลับมา ขอคำแนะนำด้วยไพ่ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ Queen of Cups ลักษณะคล้ายกันเลยคำแนะนำคนมีคู่กับสถานะไม่ชัดเจนอะ Five Swords แต่ว่าคนมีคู่เนี่ยอย่าเก็บเรื่อง toxic เก็บมาไว้ในใจ นะคะ เอาเรื่อง toxic ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปอะไรที่มันเป็นยาพิษปล่อยมันไป นะคะ Queen of Cups เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะกับความคิดของตัวเองอยู่เหมือนกันนะ เพิ่ม Judgment ยังไงก็กลับ คุณมีคู่ ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้หายกันไปเลิกกันไปค่ะปัญหาอะไรที่ค้างคาไปมันจะเริ่มกลับมาแล้วดีขึ้นคุณจะได้รับข่าว justice เนี่ยนะมันก็คือชาวราศีตุลลัคนาตุลดีใจด้วยคือเหมือนกับว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณมีคู่ นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่คุณควรจะได้รับ นะ นะคะ โอเคนะประมาณนี้นะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะกดที่ลิงก์ที่เป็น Line แอดก็จะเด้งมันจะเด้ง Line แอดขึ้นมาเลยถ้าแอดไลน์มาไม่เจอ นะจ๊ะทุกคนนะคะ อ่ะปีใหม่จะปีใหม่ละทำตัวให้สดใสร่าเริงนะคะเป็นยังไงบ้างกับลุคใหม่ของหมอนะคะ ถึงจะลุคใหม่ก็ love you นะ นะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าสีมันแสบตาไงเดี๋ยวหมอจะปรับไฟอีกทีแล้วกันนะคะ คือผมมันทำแรกๆอะเนาะโอเคทุกคน โอเค โชคดีนะ สวัสดีค่ะ